ทางสร้างพม่าแล้วอาไปด้วยเนาะมาเบิงเสาสบายดีเด้อโดยเธอได้าจากคานมาตั้งอันะไรไหมเฮ้ยเออ,อพ่นหอดถันในหอนตะยู่เนาะแมนแมนแบบอยู่เลยพร้อมอยู่เลยซี่แมตหนึ่งจีนี่ พี่โซมพี่น้องเนาะสิมาทายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะท่านผู้ชมต่อคนเดิมที่เล้่อะไรพี่น้อยเนาะก็คือสิมาทายห้องน้ำพี่น้อยก็เป็นห้องใส่ใส่เลยเนาะแต่แต่เสาเป็นตโตค้ำพี่น้องทั้งไงเป็นห้อใส่เลยแล้วกะเด็นหลบบริษัทนักดนพี่สาเหมือนกัน สบายดีเด้อมีพี่ทรงไเยยโอ้ขนไม่่มีเลยบ่มีเลยบกเข่าใช้ผ้าพเลยอมาหักบ่เลยเลยบ่เขาเนาะหลดหกกับการทํางานเนี่เลยเงนไม่เบ็ดบ่อแม่นมันดบ่อเลยมาจากเทมันแล้วนะอืมแล้วบ่มานี่ยแล้วจะข้างลย ด้านหนึ่งด้านหนึ่งแล้วไม่ใหม่ก็รจตัดใม่แล้วทักลบไปได้บ่เนี่ยมื่อนี่เชี่ยวเลยเมก่อนก่อนแตกมาทักมาเออเหยียบพึ่งเหยียบพึ่งหักเลยเออใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ตีนเนี่ยสิแม่ต้องพันอีกหาน่าไม่มาห้องสิมันดิ่ง คือซีเลียกง่ายอเอาไม้ห้องเช่เลยห้องั้งตั้งขึ้นเลยอ่ามันจังพันสบายสร้างกบเมื่อยเลยสร้างกบเริ่มปนเฮงเลยเมื่อน้แดดเหลือเอาอุปกรณ์มาให้มครบมั้ห่ย หักเลยหักเลย,ย,ลยลอยิ่งกอดไม่เบเพิ่นเพ่นโอ้โหเทแล้วละครงเนาะไว้เยอพี่ย้อยเหงไว้เยปูนยังเหงืกำลังกำลังโอ้ไม่เด้ เออี่ใส่ก้อนเลยเนาะแบบมาตรฐานเลยถึงบจะเอานเอาบ่เอาบ่อันน่ะออกบ่บอบดหรือว่าจะเอาทางอ่ะ คือ,อเสียนี่คักเจ้าไมมาตอบเสียเด้วย ต่อไม่ใช่พอบันเรียบพี่น้องมีแต่นจะได้ท่มันนี้เนาะยังบ้อลงตอนเสร็นเวายู่ปุนนะางเศร้านี้ เอิงซ่อมตัวนี้อนเจ้าบ่ได้อะบอ,อะบอสเราโทรคณนะประชัยคือบริเหเป็นอันนั้นเป็นร่องมันเหนียนเลยสบายเนาะคุดเอาบ่อยมากมาเลยนะอันตัวชสโถค่ะเมืจะคุดบก<อ>ระจงเขาที่เอาลงทางนี้เทากจอนนี้ไปเลยที เอาลงตัวนี้แล้ววะตัวพี่หรตอวะโดยเสียมกันเนาะหาหาในห้นหนองเลยเด็ดเลยเพ่อนหอนปเลย ตัดเด็ดอืมเจ้านําบ่ตัด <laughs> พวดเสียหัวโจกเลยเย็กสบายเมนถ้าตัดเป็นทนโทนนะดิถ้าขมัดไว้ถ้าตัดอาที่ลิสตบมั้จเอาตัวนี้ใส่เลยมัตีเบบเลยเนาะอะไเน ท่น้อยเนาะองสางกำลังงานอยู่ฮ้อนลีหลอดขณะตอนนี้เวลาอยู่ที่สี่โมงข่าวหาโมงอะได้พี่น้อยหาโมงยังยังเด็ดชั้นนี้ช่างเก็บบ้างหลอดที่เด็ดฮ้อนนี่คุณทลานุ่งน้อยมันก็ได้กำลังเบิ่งเสาเบิ่งนัานอยู่บรรยากาศโดยรอบ นี่แหละไก่เพื่อนนี่มนทันเกลือห้อนไปลองไก่ก็ไดลต้องไปผสมก่อน,นสลา,ามาเลย ้าเท่าปูนมาเลยางทีได้บรมีปะใหู้่เาพระอได้อันนั้นคืองะยาไม่แล้วยาได้กลอ่านอยู่ในาทีทเพื่อเก่าไม้เทเลยพี่น้องมันทานนาป็นคสำคัญดอกใน แน่นโอ้จกแลยเร่องที่ื่โอ้อถพายมาเลยโโดดทั้งสางพามาแล้วไปด้วยเนาะมาเบิงเสา <c oughs> สบายดีเด้อดย มาเบิ่งอันนี้บ่แม่มเ,มเ,เป็น,นได้ไดนี่โอเคยู่บ่าาสาวนี่เสียโทบจากานสาวยังงมันโคตรแ่คนะหน่อยน่ยน,น่อยเลยเก็ะไปอันนั้นอันนั้นมันจะเไดบ้างทหมดเออไรยูบันห่บ่งามนะทงในไ,ไยูบ ตหาเรมัรงนี้เนาะสาวมัโคตเนาะเท่าขีดนใช้ทั้งรุมเมืนม้ื้อทั้งเครื่องนั้นบซื้อกันเลยโม่เาไนกานงานมาเลยโดยตัวนี้ขคมันมีแต่ขคตรใช่ไนี่ตัวนี้โหดเหี้เลยเนาะใหม่ัดนาเดนอะรมาทังจักไปหามาให้บยังบซื้อกับสัมต้นคายยตัวน่อยเนาะต่างไงายอะสัสาวขาแล้ว เจ้ากไทรไปเขาเลยไปทรไปยังณกโทรสับกิโตไปทอสับสักกโตเออทอแบบตางเจ้ากดเบอร์บไเยะว่าแซกระติดแล้วหนกดบรึกหนึ่งหกศูนยองาห้าอัสบาดีเอฟซีเยมเลเลย นวดสิไปหองมอแล้วันเออดยไปเดินทางลมดภัยโดยถ่ายากคนเมื่อก่อนเบิ้งต้นไม่รู้เบื้องต้เราไว้ยังงนนั่นยังมาๆนั้นว่านีปเทศเดมาอยู่มึอไม่ได้ใสิมเห็ดนี่เนี่ยขบานั่นฮะเอานน่น่นาเอาเอาหน้าดูดชุดดจ้าหน่ออ่าฮะ เ็ษเป็นก็ม uh, ีพ uh. ุนซีซีนาเจ้าผู้โดดหรือล้วมันนี้กว่มดเลี้ยวที่ทำไทยมั่งเนาะเด้ออ่าซีซีนึกบุกพูนสองห้าลูกซีซีอืมลูกบนกซีบุกพูนสองห้าพูนสองห้า อะช้ชอยเเนอุ้มเสาใช่เปลี่ยนซื้อใหม่ให้มาก็นีให้เานีานี่เออไม่นี่นะเหอยอ้โกด้าโทรศัพก่มว่านนีแล้่บ้ัเรีหักคนทุกไ่ายหลายคนุกคนเทรจักกาตั้งอนี้นะเฮ็ยดิเออว่า่นหอนขันใหอน จะอ,อยู่เนาะแม่นแม่นแบบอยู่เลยพร้อมอยู่เลยซีแบตหนึ่งจี้เนี่แม่นเนี่ไม่ใครขังเก่าแล้วนี่ถูกเก่าเจอบอกน้องเพิร์ลวันนอยขันมือเดียวมือเดลยวได้หนี่งเนาะมือเดียวเนาะเลยต้องช่องมือบอกน้องเพิร์ลว่าช่องน่าช่องน่านับกดบลูบลูอี่ได้บล จให้ได้ำไเจ้าเอาอกกันนี่เดนหนึ่งใช่ก็มากดราคาแท่้วะเออเดอยของเจ้าโจ้น้ถือแมน่มุนนะต้องต้องถามจะแล้วจะลดลงได้่าได้สเอาบอกกันบนมันนั่น่เออ ล้านเปบ่เอาล้ปดซับไปเออโดยโอกวเจ้ากับพอกิดอไน้อเจ้าเจ้าก็จะไรมขอยเนาะแมนแมนเออบอกงันง่ายกันนะแมน่นเปดตีแมนโอเคจวดเลยเนาะจะคนจะมาเห็ดเลทีมงานจะขอยมันหาคนเออคือเีวไว้ใช่หาเาคนเลยแมนมือได้ใช่ลุงมืออ่นนี้ บ้านหนลงบังมือเช้าเนาะมือเช้าลงบ้านไนเเป็นวัตถิเออมือเนาะแมนโอเคโดยโดยวัตถิษพ้อมแลนี่ทุกคนทีเอาข่าวขึ้นย้อนน่แล้วนี่อะไรทุกคนสีแบงค้นมากเลยสีป้าอยู่บน้องมืออะไรเขาก่อเอียงมัทาโดยนาตัวเทิงนะช้ำช้ีมากเลยเขาขมุ่งหรอกโดยมัได้ร้ายดรอกนี่ก็ได้สามเสาเออเดี๋ยวเนี่เถอนเพื่อนไปเดาเถ่อนีได้ครับ ไแก้วนี่นะโดยก่อนเปะดนิน้อยมือวันฮาทิ่เป็นเ่นมาลงมือเป็นมือวันทิศเลยวันทิศหือวันเ้าทากอวานเขาช่วยลงมือในบ้านเลยดยตักต่างเชาเดี่ยวเลยก็เป็นใหม่พันมาพร้อมยันช่วยขวบนเดียวเลยอืมเลยอ๋อนั่นเนี่นนเนาะโอมาชวนหน่อด้วยมเวดยดิเออนี้บอกสวนจะนะ ใกล้ผมไม่ไกลเลยครับประมัณนั้นเลยนะครับเลยนอกจากนอ๊ะเนี่ยคนที่เจอกันพี่น้อยเออเออเลยปัจจัยอะไรทำกับซัมพลป่านี่นเนาะแมนแมนตัวปั๊บขึ้นได้อีกบ่หายมันสูงได้เอ็มกะได้ยุ้งขึ้นอย่างสูงเนาะเห็มมันสูงแบบให้เราอยู่ข้างล่างเงาถ้าเรามาแถบใไม้ซะก่อนเลย กันแบเขาเขึ้นมาเสาตัวเาเนี่ยประตูชันสิบพุทโธงกลังลงงเทิงเลยงามนี่มันกช่างสาวนนี้งามไปนิดนึงเนาะธรรมชาตรมันดธรรมชาติงามไปธรรมชาติมันโดย้งนอนเราก็สิไปแล้วพี่จอยโดยโดยขอบใจลายเยดดยิดแล้ว้งมเย กบไว้ดีเรืนอยเครื่องเด้อบุมาหรอมาเลยอะพ่ิลื่อหเลออ่งปเกลือหมูมากระไกลเกลือละบบโอ้ยเกลือมาไล่เลยนะั่นอ<ะ>ิดแชมีนี่ยไผ่ชงมันใต่มันบ่ไฟมนาไผ่มันงมกระเครืองนี่นที่เขาคนบอกอยู่ีผู้เอาเก็เอากะอยูนี่มันอันนี้นะคนเราอตัวกระบอกโดย,โดย พิ่นเคงคับืขันเห็นแล้วก็่หวทุกตัวเ่ออกลางมองไปไม่เลยหรอวะเลยขูนเห็นแต่ว่าคอยครับใน่ยไปในเมืองก็ได้อันตรายาสามแยสีนี่เมกนกำลังเลิกกางเลิกเ,ลกเหน่อฮอนฮอน อ้ามือเรียบร้อยเด้ดอสวัสดีเลยโอเคนะพี่น้องน้องบารทีซก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเพราะว่าคัมเลยโอ้แต่เป็นสิตโตดนนินแหละเนาะก็คือมันนี่ก็สร้างเพราะว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งหนักง,งานเลยเมื่อวันอาทิตย์เพิ่นจะมาลงมือสร้างเลยพี่น้องเลยเนาะก็เลยสร้างอ่าให้เพิ่นโทรไปหาทางลุงลุงซุกเพิ่นพี่น้องมาก็คือราคาก็อยูท่ที่ล้านหกพี่น้องเอ้ยประมาณล้านแปดพี่น้องเนาะ รอสองล้านแต่ก็ตตอมมาลงอีกเดือล้านแปนดโดยถือว่าราคากับพอฟังยท่ทีประมาณสองพันสองพันหรือสามพันนี่แหละพี่น้อยเท่ยนี้แหละเนาะโดยโอเคแลพี่น้องสำหรับคลิปนี้บัทีก็จะขอจบคลิปก่อนขอกาข่าวคำว่าสบายดีสบายดี